Got heart, are you mean? Got some scars, got some
She does her homework นะครับ หล่อนทำการบ้านของหล่อนนะครับนะประโยคเดิมนี่แหละนะครับ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็เหมือนกันนะครับ ผมบอกแล้วว่ากฎในการนำ verb to do มาช่วยนั้นใช้ได้ทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับสองประโยค เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา verb to do มาช่วยเช่นกัน ดังนั้นก็จะได้เป็นประโยคดังนี้นะครับผม เป็น she doesn't do her homework นะครับ she doesn't do นะครับ her homework นักเรียนบางคนเข้าใจผิดนะครับ นึกว่าเอา not มาตามหลัง does เป็น she doesn't her homework จบไม่ได้นะครับนะ does ตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับนะ เพราะตามกฎบอกว่าทำเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ ในเมื่อ verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่เอา verb to do มาช่วย เพราะฉะนั้น does หรือว่า does not doesn't ตัวนี้นะครับไม่ต้องแปลนะครับ ที่ต้องแปลคือคำว่า do เพราะฉะนั้นหล่อนไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำ do ตัวนี้แปลว่าทำซึ่งเป็นกริยาแท้นะครับ การบ้านของหล่อน นักเรียนดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับคุณครูอภินันท์เน้นเลยนะครับผมนักเรียนบางคนเข้าใจผิด นึกว่าถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็เอา not มาวางหลัง does เป็น she doesn't her homework อย่างนั้นไม่ได้นะครับ ต้องมี do มาด้วย เข้าใจตามนี้นะครับผม หรือถ้าเราจะตอบเป็นอดีตก็ได้นะครับนะ เป็น she didn't do her homework ก็เหมือนเดิมนะครับ หลัง does หลัง did นะครับ หรือ did not ก็แล้วแต่นะครับนะ ก็ถือว่ากฎไวยากรณ์ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งคือ do นะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับ จะเป็น didn't does อย่างนี้ไม่ได้นะครับ does ก็คือ do เติม es นั่นเอง เป็นช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ does เป็นช่องหนึ่งก็จริง แต่เป็นช่องหนึ่งที่เติม es แล้วนั่นเองนะครับ